สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยได้รับการรับรองภายใต้การดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2540 โดยมีนายไพฑูรย์ใจศิลป์เป็นนายกสมาคมคนแรก ปัจจุบันดร.สมบัติคุรุพันธ์ได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยโดยบริหารงานมายาวนานเข้าสู่ปีที่ 23 แล้วเพื่อมุ่งมั่นพัฒนาสนับสนุนส่งเสริมกีฬาแฮนด์บอลจากระดับรากหญ้าสู่ระดับชาติและระดับนานาชาติ จนท่านได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารสหพันธ์แฮนด์บอลแห่งเอเชียหรือ AHF ประจำปี 2021 ถึง 2025 สำหรับยุทธศาสตร์การพัฒนาของสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยภายใต้การบริหารงานของดร.สมบัติคุรุพันธ์กำหนดไว้ดังนี้ 1. พัฒนาระบบบริหารจัดการภายในสมาคมให้มีมาตรฐานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทันสมัยทันโลกในยุคโลกาภิวัตน์ อาทิการลงทะเบียนการจัดเก็บข้อมูลนักกีฬาผ่านระบบออนไลน์ 2. พัฒนานักกีฬาแฮนด์บอลเพื่อความเป็นเลิศในระดับเอเชียและระดับโลกโดยการนำเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาและเทคโนโลยีมาใช้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกรุงเทพและวิทยาเขตสุพรรณบุรีเป็นสถานที่ฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาติไทย 3. พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ทันสมัยอยู่เสมอผลักดันให้เป็นคณะกรรมการในระดับนานาชาติจนปัจจุบันมีผู้ตัดสินระดับเอเชียทั้งหมด 10 คนแบ่งเป็นผู้ตัดสินแฮนด์บอลชายหาด 6 คนผู้ตัดสินแฮนด์บอลในร่ม 4 คน รวมถึงผู้ควบคุมการแข่งขันของสหพันธ์แฮนด์บอลแห่งเอเชียอีก 1 คน 4. สร้างการพัฒนาศูนย์ฝึกนักกีฬาระดับพื้นฐานสู่ระดับนานาชาติโดยสมาคมได้จัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬาแฮนด์บอลทั้ง 5 ภาคเพื่อกระจายการพัฒนาจากระดับรากหญ้าสู่ระดับชาติต่อยอดไปสู่ระดับนานาชาติและในอนาคตเตรียมผลักดันให้มีการจัดตั้งชมรมกีฬาแฮนด์บอลครอบคลุมทั่วทุกจังหวัด 5. จัดการแข่งขันทุกระดับอายุและจัดการแข่งขันในระดับลีกอาชีพโดยมีหลายรายการใหญ่ที่ทางสมาคมได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแข่งขันครอบคลุมทั้งในร่มและชายหาดรวมถึงประเภททีมชายและทีมหญิง โดยมีสโมสรสมาชิกของสมาคมส่งทีมเข้าร่วมคับคั่งและเป้าหมายในอนาคตอันใกล้นี้ทางสมาคมเตรียมจัดการแข่งขันแฮนด์บอลชายหาดกึ่งอาชีพเพื่อยกระดับการพัฒนาไปสู่อาชีพ ปัจจุบันสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยได้รับความร่วมมืออันดีจากหลากหลายภาคส่วน จนได้รับการยกระดับพัฒนา มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกและพัฒนากีฬาแฮนด์บอลให้ได้มาตรฐานสากลและนานาชาติ ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคดังนี้ แบ่งเป็นศูนย์ฝึกกีฬาแฮนด์บอลระดับชาติ 9 แห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกรุงเทพ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุพรรณบุรี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนวัดราชโอรสกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังมีศูนย์ประสานงานสมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยอีก 4 แห่ง ประกอบด้วย ภาคกลาง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกรุงเทพ ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ ภาคใต้ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี จากการบริหารงานสมาคมที่เป็นระบบภายใต้การดูแลเอาใจใส่ของผู้นำที่เข้มแข็ง บวกกับความพร้อมของทรัพยากรด้านต่างๆ อาทิบุคลากร เจ้าหน้าที่ สโมสรสมาชิก กรรมการผู้ตัดสิน ผู้ฝึกสอน นักกีฬา สิ่งอำนวยความสะดวก และความร่วมมืออันดีจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันให้การสนับสนุน ส่งนักกีฬาไปแข่งขันชิงความเป็นเลิศในระดับนานาชาติหลายรายการสำคัญ อาทิ กีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 24 ที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บรรจุชิงชัยในรายการนี้ พร้อมกับทำผลงานเยี่ยม ประสบความสำเร็จ สามารถครองตำแหน่งชนะเลิศได้ทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง เข้าร่วมเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 15 ที่ประเทศกาตาร์ พร้อมคว้าอันดับที่ 7 เข้าร่วมเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 18 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ส่งนักกีฬาเยาวชนไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดา พร้อมคว้าอันดับที่ 8 ของโลก ส่งแข่งกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศกรีซ ส่งนักกีฬาเยาวชนหญิงไปแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศกรีซ ส่งนักกีฬาไปแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม และล่าสุด ส่งนักกีฬาแฮนด์บอลชายและหญิง เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน สมาคมกีฬาแฮนด์บอลแห่งประเทศไทยได้รับรางวัลสมาคมกีฬาดีเด่นตามเป้าหมายของการกีฬาแห่งประเทศไทยจากการส่งเสริมพัฒนาขับเคลื่อนสมาคมอย่างต่อเนื่องพัฒนาจากระดับท้องถิ่นรากหญ้าสู่ประเทศจบจนถึงระดับนานาชาติจนเติบโตอย่างมีคุณภาพและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนสร้างความภาคภูมิใจสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยในเวทีระดับโลก